กี่ปีกี่ปีท่านประเสริฐนี่โอ้โหไม่อาวุโสเลยอ่ะยังหนุ่มตลอดเวลาเลยอ่ะ
คือ
ท่านเดินตรงมาหาพี่หน่งโดยตรงเลยนะคะ
ท่านไปได้ถั่งเช่ามาจากไหน ท่านโดบหน้าดูเลยท่านไม่แก่จริงเลยนะท่านไปยืนข้างๆเชิญเลยฮะเผื่อคุณอ๋อยจะให้ท่านพูดอะไรหน่อย
ได้ครับ ก็ที่จริงคุณประเสริฐบุญสัมพันธ์เนี่ยก็ก่อนจะมาเป็น CEO ของ PTTGC เนี่ยที่เพิ่งไปฟื้นฟูอ่าวพร้าวกันมาเนี่ยนะครับ ก็เป็น CEO ใหญ่ของปตท.นะครับแล้วก็เป็นบุคคลแรกของประเทศไทยและอาเซียนนะครับ
ครับ
ที่เป็นฝ่ายนโยบาย และช่วยกันขับเคลื่อนเดินหน้าเนี่ยผมก็ไม่รู้จักท่านเป็นการส่วนตัวมาก่อนตั้งแต่นู่นเนี่ยนะครับเพิ่งมารู้จักตอนหลังๆนี่แหละครับ
ฮะ ท่านเป็นที่รักของสื่อมวลชนมาก
ใช่ครับท่านก็ไปทำห้องน้ำเนี่ยทั่วประเทศไทยเลย นะฮะ
ให้ท่านพูดสักนิดได้ไหม
ครับพูดครับ เชิญครับ
ครับสวัสดีฮะ
ท่านประเสริฐก็มายังไม่ได้พูดเลย
ท่านครับ ครับก็การเดินทางก็ต้องเข้าห้องน้ำนะฮะแล้วก็ที่ปั๊มปตท.เนี่ยเราก็พยายามจะพัฒนาให้ห้องน้ำสะอาด แล้วก็คำนึงถึง เรื่องของ คนที่อาจจะด้อยโอกาสนะฮะเราก็ทำสถานีบริการพร้อมกับห้องน้ำที่ให้บริการสำหรับคนที่ด้อยโอกาสนะฮะก็เป็นความตั้งใจของเราก็ขยายไปเยอะมากแล้วนะครับก็คิดว่าคงจะอำนวยความสะดวก
ครับ
ให้กับท่านทั้งหลายได้พอสมควรนะครับแล้วก็คงต้องทำอีกเยอะนะในหน่วยงานต่างๆครับ
ครับ ได้ฮะใช่ครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับท่านประเสริฐครับขอบคุณครับ
ซีอีโอประเสริฐครับ นี่แหละครับอีกหนึ่งองค์กรมหาอำนาจนะครับที่มาช่วยกันขับเคลื่อนประเทศไทยไปสู่นี่ฮะความสะดวกปลอดภัยเป็นธรรมทั่วถึงและเท่าเทียมเราก็เลยไปจับมือพันธมิตรทุกภาคส่วนเลยเท่าที่เราจะไปหาเขาได้ไปบอกเขาได้หรืออย่างที่บอกเนี่ยคือเมืองกาญเนี่ยเราก็เลยจะจับพันทุกภาคส่วนให้เป็นแบบพัทยาโมเดล
ค่ะ
นะฮะเพื่อจะเดินหน้าไปสู่เนี่ยสิ่งที่เราเขียนทั้งหมดอยู่ในหนังสือเล่มนี้ผมไม่สามารถอธิบายได้หมดนะครับดีที่สุดเนี่ยคือท่านช่วยซื้อไปนะครับ
อืม
ซื้อแล้วไปอ่าน
ค่ะจบตรงนี้แหละค่ะจบคำนี้แหละค่ะซื้อเอาไปอ่านกันนะคะ
จบ นะ โอเค
วันนี้ขอบคุณน้องๆอารยทูตอารยสถาปัตย์ทุกท่าน
นี่เราจะไม่ให้น้องๆพูดมากเลยครับเนี่ย
ก็
พูด
ได้
พูดสักหน่อยนึงหน่อยนึง
เนี่ยให้น้อง
เขา
ตัวแทน
สักท่าน
พยายามจะพูดเป็นชั่วโมงแล้วครับ
เอาเมเม่เอาเมเม่มาข้างหน้า
คุณกฤษณะ
เมเม่ฮะ
นี
อันนี้ข่อแนะนำนะฮะ รองมิสไทยแลนด์เวิลด์
เลอะโอ้โห
จากช่อง3เวทีประกวดมาดน้องเมเม่การกุลยาชิมพีวนาสม
อ๋อโอ้โห
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็เป็นนางงามจิตอาสามาช่วยกันครับเมเม่เป็นไงบ้างครับ
น่ารักมาก
ค่ะก็ ครั้งแรกที่หนูได้ไปก็คือไปที่สปป.ลาวกันใช่ไหมคะ ก็ได้ไปเห็นความร่วมมือของอาเซียน แล้วก็จากส่วนตัวหนูที่คิดก็คือว่าการออกแบบแบบอารยสถาปัตย์เนี่ยสำคัญอย่างไร มันไม่สำคัญค่ะ ถ้าเราไม่ได้เป็นเองใช่ไหมเราก็เลยไม่รู้สึกว่ามันสำคัญยังไง แต่ถ้าวันหนึ่งเรา เกิดเป็นอย่างนี้ขึ้นมาเราจะใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้ไงเพราะฉะนั้นหลักการของมันก็คือง่ายๆเลยค่ะเอาใจเขามาใส่ใจเราวันนี้คนที่ออกแบบเนี่ยยังเดินได้ปกติ
อืม
ไม่ได้ต้องนั่งรถเข็นไม่ได้ตาบอดหรือไม่ได้อะไรก็เลยออกแบบแบบที่ตัวเองสามารถใช้กันได้
อืม
เพราะฉะนั้นการออกแบบอารยสถาปัตย์ก็คือต้องคำนึงค่ะว่าและถ้าเกิดคนอื่นนะคะที่จะมาใช้เนี่ยจะใช้งานได้อย่างไรแค่นั้นเอง
ค่ะ
เห็นอนาคตของชาติชัดเจนไหม
สักวันหนึ่ง ชัดเจนพูดมั่นใจมากสักวันหนึ่งแอนดูก็เดินไม่ได้
โอ้โห เฮ้ยยังไม่
ก็ต้องเป็นคนแก่ใช่ไหมฮะก็ต้องใช้
ค่ะ
ใช่ครับ
ก็รู้สึกว่าวันนี้ที่ผ่านมาสิ่งที่พวกเราทุกคนพยายามรณรงค์ส่งเสริมในเรื่องนี้รู้สึกเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
ก็ได้ไปแทบจะทั่วประเทศเลยนะคะพี่อ๋อยออกสำรวจตามที่ต่างๆ
ครับ
แล้วก็ได้ช่วยกันรณรงค์ส่งเสริม แล้วก็
ค่ะ
ให้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องอารยสถาปัตย์จนถึงกลุ่มน้องๆนักศึกษาคณะสถาปัตย์ด้วยนะคะ
อืม
ก็รู้สึกภาคภูมิใจดีใจมากๆ วันนี้ก็รู้สึกยิ้มได้มากขึ้นนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะ
ครับ
คือตอนแรกอ่ะยอมรับว่าไม่ได้เห็นความสำคัญค่ะแล้วก็ความจำเป็นของทางลาดหรือว่าห้องน้ำแม้แต่ลิฟต์ค่ะจนได้มาทำเองอ่ะ รู้ว่ามันสำคัญยังไงค่ะเพราะว่าเราได้พบปะพูดคุยกับผู้สูงอายุแล้วก็ผู้ที่นั่งวีลแชร์จริงๆเรารู้ปัญหาค่ะแล้วก็รู้ว่าเขาต้องการอะไรจนตอนนี้ค่ะรู้สึกดีใจมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งค่ะที่ได้ส่งเสริมแล้วก็ประชาสัมพันธ์ค่ะโครงการนี้ค่ะแล้วก็ ขอบคุณทุกคนค่ะที่เหมือนกับให้ความสำคัญแล้วเพราะว่าตอนนี้หน่วยงานต่างๆทั้งทางภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนค่ะหันมาให้ความสนใจมากก็ขอให้มีโครงการแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆแล้วก็แบบพัฒนาเหมือนญี่ปุ่นเลยนะคะ
ครับ ครับผม
ภูโซครับนี่ฮะกำลังเยาวชน
โอ้ ครับผมก็สำหรับผมเองนะครับ ผมก็ มาจากเพื่อนๆครับ เพื่อนๆศิลปินหลายคนอย่างเงี้ยเขาชวนมา ผมก็มาโดยความที่ไม่รู้ว่า อารยสถาปัตย์คืออะไร ผมได้โชคดีครับที่ได้ไปเวิร์กช็อปเลยครับ ลงพื้นที่เวิร์กช็อปเวิร์กช็อปนี้เราก็ทำเหมือนกับ ทุกๆ คนที่เป็นผู้พิการครับ ผมเองก็ได้นั่งรถวีลแชร์ครับ ได้ปิดตาลองทำทุกอย่างมันลำบากมากเลยนะครับ แล้วก็ดีใจครับที่มีโครงการแบบนี้นะครับ ยังไงก็ฝากดีกว่าครับ ฝากไปยังทุกๆ คนเลยนะครับ ช่วยกันรณรงค์แล้วก็ช่วยกันแบบว่าบอกต่อๆกันไป เพื่อจะให้แบบว่าทุกที่เนี่ย มีแบบว่าอารยสถาปัตย์ครับ เพื่อจะบำรุงแบบว่าช่วยเหลือเขาด้วยครับ
ครับ
แค่ตัวเราตอนแก่พ่อแม่เราอย่างนี้ครับ ก็พยายามนึกถึงเหตุนี้ไว้ครับ
ครับ
ยังไงขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่ด้วยนะคะ
ก็ส่วนหนึ่งนะครับที่ยิงดาราที่จิตอาสามาเป็นทูตและมาลงพื้นที่สลับสับเปลี่ยนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งล่าสุดก็คือน้องป๊อปเนี่ยนะครับที่มา
ครับ
อืม
คนใหม่หมาดๆเลยนะครับ
ค่ะ
ก็ยังมีน้องแพนเค้กเขมนิจจามิกรวันนี้ก็ขอโทษด้วยไม่สามารถมาได้เพราะติดถ่ายคิวรายการอยู่นะฮะแล้วก็มีคุณไม้พิรมพร
ค่ะ อืม
มีคุณโป๊ปธนวัฒน์วัฒนภูตินะฮะ
ค่ะ
อืม
คุณชายประวรุษจากช่อง3นะครับก็มาช่วยกันคนละไม้คนละมือก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าด้วย การหลอมรวมพลังของพวกเราส่วนหนึ่งเป็นน้ำอีกหยดหนึ่งเนี่ยนะครับจะช่วยทำให้ประเทศชาติของเราเนี่ยนะครับมีภาพลักษณ์นะฮะที่ดีสะดวกปลอดภัยเป็นธรรมทั่วถึงเท่าเทียมด้วยหลักอารยสถาปัตย์ที่สำคัญเนี่ยก็จะเป็นการช่วยกันเดินหน้าไปสู่เป้าหมายที่เราประกาศร่วมกัน ตั้งแต่ก่อนหน้านี้ว่าเราจะทำให้บ้านเมืองของเราเนี่ยเป็นเมืองศูนย์กลางอารยสถาปัตย์แห่งประชาคมอาเซียนครับ
ครับ
ผมจึงขอขอบคุณคุณกฤษณะ แล้วก็หวังอย่างยิ่งว่าพี่น้องทั้งหลายจะได้มีส่วนช่วย อุดหนุนหนังสืออารยสถาปัตย์ของท่านด้วยครับ
ต่อไปเนี่ยผู้ ที่มีปัญหาเนี่ยก็จะสะดวกสบายยิ่งขึ้นคุณกฤษณะได้ให้ข้อคิดเห็นที่ดีมากๆ
จุดด้อยของคนที่เป็นเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเขาได้รับการดูแลจากสังคม หนังสือสุดยอดของยุคนี้คือกฤษณะทัวร์ อารยสถาปัตย์
จะเป็นประโยชน์นะครับในแก่ทาง ราชการนะครับทุกอำเภอนะครับที่จะต้องนำไปปรับปรุงนำหนังสือเล่มนี้ไปใช้กฤษณะทัวร์อารยสถาปัตย์
ผมเนี่ยซึ่งเดินไม่ได้เนี่ยก็สามารถไปไหนมาไหนได้สะดวกขึ้นช่วยเหลือตัวเองได้มากขึ้น
ยังไงก็ขอฝากให้ทุกคนนะคะ ซื้อหนังสือกฤษณะทัวร์อารยสถาปัตย์ด้วยนะคะช่วยกันอุดหนุนด้วยนะคะ